นี่ครับมาถึง เขื่อนสิริกิติ์แล้วครับ นี่ครับ เลาะแม่น้ำน่านนะครับ หน้าเขื่อนสิริกิติ์นะครับ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นสะพาน
เมื่อผ่านต้องต้องแต่งแต่งตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสามป่านนี้ยังไม่เห็นหน้า
ข้ามแม่น้ำน่านนะครับ ขนาดป้าคนนั้นยัง โอ้โห
ที่ยัง
เอาผ้าห่มมาห่มเลยครับ
สาเฝ้าติดเฝ้าตามเห็นใคร
อากาศเย็นนะครับ ลมพัด
พี่ก็ไต่ถาม
ลมพัด
ได้ข่าวคนงามไปอยู่อยุธยา
แรงครับ เพราะว่าเป็น
จากสกล
หกล้อ
น้องหานลง
สมัยก่อนนะครับ
จากนครพนมนี่ไรทิ้งนาทิ้งพระธาตุไปได้บูชา
ของใส่ ผมปั่นป่วนหมดแล้วครับ ถนนกึก
จากอีสานบ้านนาเจ้าลืมสัญญาเฮาเคยเว้ากันอยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน
หน่อยนึงก็ดิ้นแบบ ยอดเลยครับนี่ครับแม่น้ำน่าน น้ำเขียวน่าดูเลยครับ สะพานก็ยาวอยู่
ลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเวียงจันทร์เจ้าจากพี่ไปหลายวันเมื่อไรจอมควัน
ร้อยห้าสิบเมตรถึงหรือเปล่า แกก็ขับมาโอ้หลายปีแล้วครับ
จะหวนกลับมา ส่งขาด
ผมว่าไม่ต่ำห้าสิบปีนะครับ
สวเซเวหาแดงตั้งแต่ต้นเดือนมีนา
รถคันนี้ เหมือนผมเพิ่งเคยขึ้นเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ ฝนตกเมืองน้องที่ตามหาน้องจนทั่วภา
เพราะว่าตอนสมัยเรียนก็เคยขึ้นอยู่มันเป็นสองแถวแบบสี่ล้อครับ
รา กลับบ้านเฮาเถิดแดงจ้าจงกลับคืนมาเมืองนค
นี่หลังคาครับ เป็นรถรับส่งนักเรียนสมัยก่อนนะครับ
รพนม
นี่ครับ หน้าเขื่อนนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นเขตติดต่อท่าปลาอำเภอท่าปลากับอำเภอน้ำปาด
อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวันลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเวียงจันทร์ เจ้า
บริการดุจยัดมิ
จากพี่ไปหลายวัน
แต่คิดตังค์เหมือนเด
เมื่อไรจอมิขวัญจะหวนกลับมา
ม รถโป๊ะ
ส่งขาดสวแสแวหาแดงตั้งแต่ต้นเดือนม
ไปเมื่อเช้าเนี่ย แม่เนี่ย จอดีนะลามานะลานแก้วนะ
นา เดี๋ยวนี้ฝนตกเมืองน้องที่ตามหาน้องจนทั่วภา
เออ โอ้ยค่อยไปซ้อมบ้านให้เห็นมา
รา กลับบ้านเฮา
แล้วมันนี่ค่อยบ่ค่อยได้ขี่อ่ะสนามมาใหม่นะ
เถิดแดงจ้า จงกลับคืนมาเมืองนค
แล้ว รถมอเตอร์ไซค์คันแดง
ร
คันใหม่นะ
พนม
แล้วมันนี่ทีแรกน้ำมันเคียงแห้ง เคียงไหมก็ไปเฮ็ดมันเปิ้ลแล้วซ่าหัน ค่อยก็ขี่บ่เกินแปดสิบอ่ะค่อยขี่ซาไปรถนะ โอ้โห
เมื่อรักที่ถูกลองแพ้ดวงมันเลยแยกกัน
ดีว่าไปหอดนะ มันก็แจ๊ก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 เอ้าคือเป็นตัวนี้วะ
ใหญ่
โอ้ยโหเราซับไอมาให้เห็นบึ้งนะ
อกแทบจะแตกตายเมื่อรักพี่พายเมื่อใจเป็นแผล
โอ้ห้ามเนี่ย สิ่งเลย แล้วรถไฟ
ซึ่งแล
เออสองปีแล้ว
คนดีน้องปล่อยรักพี
ไม่ค่อยได้ขี่อ่ะ
่
เอาตัวติ๊ก
ลอยแพ เลยหันหลังไม่แลเมื่อได้ยินแตร
เขาไหนนะลุง
สีตรอง เมื่อรัก ที่ถูกหลอกลวงน้ำตาแทบร่วงแทบหล่น
เออดี
นี่แหละคนหลอกคนทิ้งรักพี่หล่น
ไอ้เมื่อก่อนลุงแกก็ขี่
เลยน้อง
ขี่มาชงไว้บ้านเนี่ย
กอดบอกใจเดียวน้องกลับไม่เลี้ยวมามอง
อามเนี่ย เอ๊ะ
ไปหลงเก่งสีตรองจนลืมห้วยน้องริม
เอาฟ้ามันแล้วดิ ก็หลุน
นา
มันก็ต้องเอารถปิกอัพไปใช้เอาวะแล้วเนี่ย
เสียงตวง สาอุยกมือสาธุหมดหน้าหมดไหล
มันก็ต้องสร้างมาให้แกแล้วนะเอาไปนึง ที่
เกือบจะบินไปตายเกือบจะไม่ได้
จังหวัดเนาะ ตากเอาไป
กลับมา
พี่บอกที่เบียร์ไก่พูดเลยนะ
โดนหลอกเอาไปลอยแพ
ไปนะ
อนาถใจแท้ ชะตา พอกลับคืนบ้านนาความรักยังมา
เบียร์เลยอ่ะ เดี๋ยว
หลุดลอย
เดี๋ยวนะ ไป
สิ้นรักเมื่อถูกหักหลังพี่เองต้องนั่งคมคืน เรื่องจะกลับดีคืนให้หวานสดชื่นมีน้อยรู้แล้วใจคนที่น้องไม่